สวัสดีครับผมน้าเจ๋งครับล่องนี้ได้ไป 2-3 ตัวนะ ตอนนั้นอะ เดี๋ยวลองตีกันดูครับ มันมีปลานะ ตีอย่างนี้ก่อนแต่ปลาน่าจะอยู่ด้านหน้า แต่น้ำมันดำปีด้วยวะ เดี๋ยวตีเช็คตรงแถวๆนี้ก่อน ไม่มีอะไรเราก็เตรียมไป วันนี้ตั้งใจจะ เล่นกับพี่โดเขา แต่มาหาปลาช่อนก่อนกันแห้ว น้ำดำไปปะวะ มันดันไปไหน ไม่มีปลาอยู่ ใช่เหรอ น้ำมันดำไปน้ำเสีย ไม่มีปลาขึ้นเลย น้ำเสีย ขึ้นครับ โดน ไซส์สวยด้วย ขึ้นจิบพอดีครับ ขึ้นจิบพอดี <laughs> โอ้ตัวแรกไซส์สวยเลย ปล้องนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง <laughs> เอาแล้ว มาอย่างดีมางามครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยครับผมเจ้า ยักษ์ยางครับผม <laughs> แต่เช้าเลยไซส์สวยครับคิดว่าน้ำดำๆมันออกน้ำเน่าๆครับแต่ก็กัด เคครับผมเต็มปากอายะเลยนี่ ซัดเข้าไปครับผมเป็นเจ้ายักษ์ยางนะครับก็แต้มแรกไซส์สวยเลยประมาณครึ่งโลนะครับเนี่ยครับ โอเคครับผม <laughs> เนี่ยตั้งใจอากาศแบบว่าจะไปเล่นชะโดนะ จะเอาเตะแก้คันไปเล่นชะโดนะครับ ก็มาหาตีปลาช่อนก่อน ขึ้นจิบน้ำปั๊บม้วนตัวใส่ปุ๊บเลยโอเคครับผม วางปลาก่อน เอ๊ะ <laughs> หมายสวยไหม เนี่ยเช้าๆโอกาสได้เปรียบว่าหมายนี้ โอเคไม่กี่ไม้เองน้าเจ๋งมาแล้วครับ1แต้มสุดยอดครับผม